แน่นี่แค่มันแล้วนี่พวกคำเดียวถึงกันเลย โอ้ยโย
สวัสดีครับ วันนี้เรามีเหตุแจ้งเข้ามาอีกแล้ว เหตุเกิดที่หลังอ่าวนางแลนด์มาร์ค อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ เดี๋ยวจะเป็นงูอะไร รอลุ้นกัน อ่า ตัวนี้เป็นงูเหลือมนะครับ ไซส์ใหญ่ มาอยู่ที่ปากท่อนะครับ สงสัยจะร้อนวันนี้ อากาศร้อน ก็เลยมาอาบน้ำนะครับ อือหือ ใหญ่จริงๆ
เราว่ายอยู่ในน้ำนะว่ายฟังนู้นว่ายอยู่นู้น
วันนี้บังยาไม่ได้มานะครับ บังยาติดธุระต่างจังหวัดนะครับผม ก็เลยมากับโอเว่น ระวังระวังครับ ระวังระวัง ระวังระวังระวัง
อยู่ เดินด้วย ไม่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
มาช่วยดึงที่บัง
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้นะ
ดึงไว้แกล้งๆดึงระวังลื่น
อุ้ย โอ้ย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 
นี่เดียว
ระวังระวังระวัง ตำแหน่งการยืนมันลำบากนะพี่ นั่นนั่นโอ้แข็งแรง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 ระวัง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 
อยู่
เร็วให้ขึ้นมาก่อนให้ขึ้นมาก่อนเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เดี๋ยวเดี๋ยว ไว้ดีนะอย่าปล่อย
เอาเลย
โอ้ ลองหินลองหินลองหินนี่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  ถึงไหม เอามา โอ้ย โอ้ย เรามันรัด ลองมาเดินนะ ลองมาเดินลองมาเดิน ไป
กูก็อยู่
เอาอยู่ไหม
โอเคเอาอยู่
ใครบอกตัวเล็ก ใครเร่งแต่เร็ว เอากลับไปอยู่อยู่นี่ ตัวเล็กยังวะ เฮ้ย เมื่อขึ้นขึ้นกามเลยนี่ ใครบอกตัวเล็กมาเอาดิ เออไม่เอา
สี่เมตรได้นะ
แน่นี่แค่มือมันแล้วนี่บอกคำเดียวถึงไงเลย เอาไม่อยู่ดันเลยดันเออดันได้ เอาดันได้
ไว้แล้วนะ
ฮะ
เอาไว้แล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันดันขึ้น ถุง วนมันเล็กไปไหม
ไม่อยู่
โอ้เอา โอ้
โอเคนะครับสำหรับวันนี้เคสงูเหลือมเข้ามาที่หลังอ่าวนางแลนด์มาร์คก็สำเร็จอีกเช่นเคย คลิปหน้าจะมีอะไร รอลุ้นกัน สวัสดีครับ
โอเคครับ